สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะ นี่เราก็ได้เวลาพักแล้วนะคะแม่ๆสองสาวของเรานะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้เราใกล้ๆก็เดินไปพักนะคะแม่ๆวันนี้เรา ให้พ่อควานขึ้นบุญเพิ่มนะคะ ให้แม่แก้ววิ่งตามนะคะ ติดเขามากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาไหมนี่ โอ้มาเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆรถได้ ไปเพิ่มไปแก้วน้ำก้น
เร็ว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 
แก้วน้ำก้นเขาเลย ติดเขาหลาย ไม่ต้องขึ้นนะคะ วิ่งตาม เพราะว่าวัดอยู่ใกล้ๆนะคะแม่ๆวันนี้ เราก็จะเดินไปนะคะ ให้แม่แก้วเดินตามหลังบุญเพิ่มนะคะ <laughs> พ่อควานน้องควานขึ้นบุญเพิ่มนะคะ
แล้วแต่
แก้วเดินตามหลังนะคะ รีบมากๆนะคะแม่ๆกลัวไม่ทันนะคะ กลัวไม่ทันบุญเพิ่มนะคะ วันนี้ อยู่ใกล้อยู่ใกล้นะคะ วัดอยู่ใกล้ที่พักอยู่ใกล้เราก็เลยเดินนะคะ เพราะว่าวันนี้ พ่อควานของบุญเพิ่มขึ้นรถนะคะ เราก็เลยต้องให้ ควานน้องควานของแม่แก้วขึ้นแม่แก้วนะคะ แล้วให้แม่แก้วเดินตามหลังบุญเพิ่มนะคะ ไม่มีคน นั่งก็มานะคะ เพราะว่าตัวเองติดเขามากๆนะคะ ติดบุญเพิ่มมากๆเลยนะคะแม่แก้วนี่ <laughs> เดินตามหลังเขาต้อยๆเลยนะคะแม่ๆ วันนี้เดินตามหลังเขาเลยนะคะ กลัวเขาหายอยู่แล้วนะคะ กลัวเขาหายอยู่แล้วนะคะ เดินตามหลังเขาเลยนะคะ วันนี้ บุญเพิ่มก็มีเสียงออดนะคะ เสียงล้อนะคะล้อแม่แก้วไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆบุญเพิ่มก็ใช้เสียงนะคะ ใช้เสียงล้อ <laughs> ล้อให้แม่แก้วเดินตามหลังไปเรื่อยๆนะคะแม่แก้ว ก็ติดเขาอยู่แล้วเนาะได้ยินเสียงเขาก็ไปอย่างเดียวเลยนะคะ เดินไปด้วยกินหญ้าไปด้วยนะคะแม่ๆ เราก็จะพักที่วัดนี้นะคะแม่ๆ ก็ไม่ไกลนะคะเราก็เลยเดินนะคะ ก็เลยให้น้องช้างของเราเดินเลยนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะวันนี้ เพิ่มบอกก่อนแม่แก้วตามหลังนะคะเอาประตูโขงโอ้ประตูนู่นซอยนี้นะ วัดอยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่ พี่ เออไม่เอาหนีบ่ ตีไอ้แท่งกายตีเอาเลี้ยวหันแล้วลูกเลี้ยวหันเลย เลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลย ติดเขามากๆนะคะแม่แม่ไม่ยอมห่างเลยนะคะ จ้าติด เดินตามหลังเขาต้อยๆเลยนะคะแม่แม่กลัวเขาหายนะคะ <laughs> ไม่ยอมห่างเลยนะคะไม่ต้องขึ้นก็ไปนะคะแม่แก้ววันนี้ เดินตามหลังเขาต้อยๆเลยนะคะ มาเอารถ หมาเยอะนะคะแม่แม่ มีหมานะคะหมาเยอะด้วยนะคะ กลัวบุญเพิ่มหายนะคะแม่แม่กลัวบุญเพิ่มหายนะคะ <laughs> ไปลูกไปไป ไปลูกไปเร็วๆบุญเพิ่มไปแล้วพอแล้วป้า ขโมยหน่อไม้นะคะ ไปแล้วนะคะกลัวบุญเพิ่มหายนะคะ <laughs> ไม่ยอมห่างเขาเลยนะคะ ไปไหนไปด้วยนะคะ ไม่ยอมห่างเขา ติดเหมือนตังเมเลยนะคะแม่แม่ <laughs> ติดเหมือนตังเมเลยวันนี้ ไปเอาเอง
ถอยถอย
อย่าเพิ่งเด้อลูกอย่าเพิ่ง เพิ่มอย่าเพิ่งเด้อลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปเอาถังก่อนเอากะละมังเด ตี น่ะมีเสียงออดด้วยนะคะแม่แม่ <laughs> แม่แก้วไปไม่ได้นะคะเพราะว่าได้ยินเสียงออดของบุญเพิ่มนะคะบุญเพิ่มก็รู้จักล้อนะคะล้อวายนะคะ ไม่ให้แม่แก้วหนีนะคะ ล้อไว้นะคะ แม่แก้วจะเดินหนีแม่บุญเพิ่มก็ร้องไว้นะคะ มีเสียงออดไว้ด้วยนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะติดเขามากๆ เนี่ย <laughs> เสียงคางหากันด้วยนะคะ ไม่ยอมให้ตัวหนึ่งหนีนะคะ โอ้ยวันนี้หญ้าสวยมากๆเลยนะคะหญ้าที่วัดนะคะ กินน้ำนะคะแม่แม่ แก้วยังไม่กินให้บุญเพิ่มกินก่อนนะคะ
มาพี่มา มาป๊อก
หญ้าสวยนะคะวันนี้ สวยมากๆเลยนะคะตรงนู้นนะคะหญ้าที่เราจะ ให้น้องช้างของเรากินนะคะแม่ๆนี่ อันนี้ก็กินน้ำก่อนแล้วก็มีเสียงออดกันด้วยนะคะหยอกล้อกันนะคะ นะ มีหยอกล้อกันมีออดไว้ด้วยนะคะไม่ให้หนีจากนะคะ ต่างคนต่างออดกันไว้ล้อกันไว้นะคะ กินเลยลูกน้ำนั่นน้ำอยู่ในคู มีหน่อไม้ก็แบ่งกันกินนะคะแม่แก้วได้หน่อไม้มาหนึ่งหน่อแบ่งบุญเพิ่มด้วยนะคะ พ่อบอกว่าให้ไปเมืองหมองกกลากว่าสัน ให้ไปเมืองหมองกกลากหญ้างามงามเพิ่นว่า หญ้างามยังวะ กินน้ำบ่แก้วอย่าเล่นต้นไม้กินน้ำลูกกินน้ำ เร็วๆกินน้ำฟ้าเดี๋ยวไปกินหญ้า
ที่จะไกลตีเขา
ปูว่านะ
เพิ่มตากโกกไปเพิ่ม
แม่แก้วเขาได้ยอดใหม่มาหนอหนึ่งเขามาแบ่งให้กัน เพิ่นได้ยอดใหม่มาเพิ่นก็บ่กินมาได้เพิ่นแบ่งไว้แบ่งให้กัน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแม่ๆ อันนี้ก็ดื่มน้ำแล้วก็จะไปผูกที่หลักนะคะแม่ๆนะกินแล้วก็มีหยอกล้อกันด้วยนะคะบุญเพิ่ม <laughs> มีนะคะจับเล็กจับน้อยด้วยนะคะ มีหยอกล้อกินแล้วก็หยอกกันนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ